สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมEieikoGamnigคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนั่นก็คือการรีวิวตัวละครนะครับหน้ากากหวาน SSR ร่างที่ 2 นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปรับชมคอนเทนต์หลักของเราในวันนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับและอย่าลืมที่จะคอมเมนต์นะครับสามารถแชร์เรื่องราวต่างๆได้นะครับผม สำหรับตัวละครหน้ากากหวานนะครับก็เป็นตัวละคร SR นะครับที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆ meta แรกๆเลยแต่ว่าในตอนนี้นะครับอีกประมาณ2เดือนข้างหน้านะครับตัวละคร SSR ร่าง 2 ของหน้ากากหวานมันจะเข้ามานั่นเองซึ่งค่าสถานะพื้นฐานนะครับจะอยู่ที่พลังโจมตี 392 พลังป้องกัน 99 เลือด 2,389 และความเร็วอยู่ที่ 100 นั่นเองครับก็เร็วกว่าร่างแรกนะครับอยู่ประมาณ 6 หน่วยนั่นเองก็ค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับเราจะมาดู skill ของมันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับการโจมตีธรรมดานะครับโจมตี 130% จากพลังโจมตีนะครับและนอกจากนี้นะครับยังลดเลือดหรือว่าลดขีดเลือดนะครับ 30% จำนวน 2 รอบนั่นเองก็เป็นตัวแก้ทางได้ดีนะครับสำหรับคอเกียโลเกโลหรือว่าตัวอะไรต่างๆนะครับที่มีเลือดเยอะหรือว่าทำ damage นะครับจากเลือดนั่นเองครับผมสำหรับ skill ulti นะครับผมก็จะมีเมื่อใช้ ulti นะครับจะ heal 100% จากพลังโจมตีของตัวเองนะครับให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับก็จะเป็นตัว support ที่ดีอย่างหนึ่งนะครับก็แบบ ulti ปุ๊บ heal ปั๊บ ulti ปุ๊บ heal ปั๊บอะไรอย่างนี้และนอกจากนี้นะครับยังเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนนะครับถึง 90% นะครับผมแต่วงเล็บก็คือในแถวเดียวกันถ้าเกิดสมมุติเราวางไว้ข้างหน้าเพื่อนข้างหน้า2ตัวครับก็จะเร็วมากขึ้นหรือว่าถ้าเกิดเราวางไว้ข้างหลังเพื่อนข้างหลังนะครับความเร็ว2ตัวก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองแต่ว่ายังมีเงื่อนไขอยู่นะครับถ้ามีเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับเร็วกว่าเจ้าหน้ากากหวานก็จะไม่บัฟความเร็วให้กับมันนั่นเองครับผมและเรามาดูนะครับในส่วนสุดท้ายนั่นก็คือ passive ของเจ้าหน้ากากหวานนั่นเองครับเมื่อเข้าสู่สนามรบเพื่อนทั้งทีมจะได้รับโล่ดูดซับ 30% จากค่าพลังชีวิตของเจ้าหน้ากากหวานนะครับและนอกจากนี้นะครับยังได้โล่ดูดซับให้กับตัวเอง 15% สูงสุด 3 ขั้นเมื่อเรามีความเร็วมากกว่าอีกฝ่ายนะครับถึง 3 ตัวถ้าเกิดเราเร็วกว่าอีกฝ่าย 1 ตัวนะครับเราก็จะได้เพิ่ม 15 ถ้าเกิดเร็วกว่า 2 ตัวก็จะได้ 30 ถ้าเกิดเร็วกว่า 3 ตัวก็จะได้ 45 ตามลำดับขั้นไปนะครับผมและนอกจากนี้นะครับเมื่อหน้ากากหวานนะครับเปิด passive ก็จะไล่โจมตีนะครับ1ครั้งใส่ตัวที่มีค่า HP สูงสุดของอีกฝ่ายแล้วครับและยังมีโอกาสอีก 70% นะครับไล่โจมตีแบบสูงมากสุด 3 ครั้งก็คือรวมกันก็จะประมาณ 4 ครั้งนะครับซึ่งก็จะไปผนวกกับการโจมตีธรรมดานะครับเพราะว่ามันเกิดการไล่โจมตีเนาะพอไล่โจมตีปั๊บตัวที่ถูกโจมตีปุ๊บก็จะลด ขีดเลือดไปเลยครับ 30% นะ2รอบโอ้โหถ้าเกิดสมมติดวงดีหน่อยก็จะมีสิทธิ์ไล่โจมตีถึง4ครั้งนะโอ้โหแบบ4ตัวถ้าเกิดไปโดนตัวที่ใช้ค่า HP นะครับในการโจมตีเช่นเจนอสหรือว่าหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับก็จะทำให้ damage ของ2ตัวนั้นเบาลงอย่างมากเลยนะครับถึง 30% ด้วยกันและนอกจากนี้นะครับการไล่โจมตีจะใช้ 80% นะครับจากค่าพลังโจมตีของเจ้าหน้ากากหวานเองด้วยนะครับ สำหรับเจ้าหน้ากากหวานตัวนี้นะครับที่มาก็จะเป็นตัว support อย่างดีอย่างหนึ่งเลยนะครับในการเล่นซึ่งผมบอกได้เลยนะครับถ้าเกิดเอามาปรับใช้นะครับสำหรับเจ้าหน้ากากหวานนะจะมีการเล่นประยุกต์นะครับทั้งหมดอยู่2แบบด้วยกันที่ผมคิดมานะครับก็คือ อย่างแรกเลยก็คือใช้ความเร็วอย่างแน่นอนครับผมถ้าเกิดมีความเร็วจะทำให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ2ตัวนะครับที่อยู่ในแถวเดียวกันก็จะเพิ่มความเร็วมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็จะได้ออก ulti เร็วมากยิ่งขึ้นและไอ้2ตัวเนี้ยที่เราเอาทำเป็นตัว damage หลักนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มความเร็วให้กับมันนะครับเพราะว่าเจ้าหน้ากากหวานเพิ่มความเร็วให้90แล้วถ้าเกิดสมมติเรามีค่า status พื้นฐานความเร็วของโกเคสึนะสมมติสัก400นะครับก็บวกอีก 90% นะครับก็อยู่ที่ประมาณ700กว่าก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะมีความเร็วให้กับมันตัวอื่นนะครับก็แล้วแต่คุณจะจัดเลยซึ่งผมจะแบ่งออกเป็น2สายนะครับสำหรับเจ้าหน้ากากหวานนะครับก็จะมีเน้นฮิวกับเน้นกางโล่นะครับสำหรับเน้นฮิวนะครับผมจะให้เจ้าหน้ากากหวานนะครับใส่เซตนะครับที่เป็นเซตโจมตีเร็วนั่นเองก็ถ้าเกิดสมมุติเรามีพลังโจมตีมากยิ่งขึ้นก็จะฮิวให้กับเพื่อนในทีมมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ผมแนะนำให้เป็นโจมตีเร็วโจมตีเร็วทั้งหมดเลยนะ4ชิ้นแล้วก็สำหรับเซตนะครับที่ใช้ควรจะเป็นไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเซตเท้าวายุนะครับเพิ่มความเร็วให้กับเจ้าหน้ากากหวานนะครับหรือว่าจะเป็นเซตแฟลชประกายแสงนะครับก็คือเพิ่มความเร็วแล้วก็ยังมีการดูดเลือดนะครับให้กับตัวเองด้วยนะครับก็จะเป็นอีก1เซตนะครับที่ทำให้เจ้าหน้ากากหวานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและนอกจากนี้นะครับถ้าเราจะเล่นเป็นเซตโล่นะครับหรือว่าเซต support ป้องกันให้กับเพื่อนนะครับควรจะเป็น HP เร็วนะครับผมก็จะเป็น HP เร็วทั้งหมดเลยครับเพราะว่าจาก passive นะครับเมื่อเข้าเริ่มสู่สถานะจะเพิ่มโล่ดูดซับนะครับ 30% จากพลังชีวิตให้กับตัวเองนะครับก็สามารถทำให้เพื่อนร่วมทีมในทีมนะครับมีความถึกมากยิ่งขึ้นนะครับในการต่อสู้กับอีกฝ่ายนะครับถ้าเกิดสมมติเลือดหน้ากากหวานสักประมาณ1ล้านนะครับก็300,000นะครับให้กับทุกตัวก็อยู่ที่ประมาณ3 6 18ก็สามารถสร้างโล่ให้กับทั้งทีมรวมกันทั้งหมด1,800,000นั่นเอง และก็สำหรับการ์ด buff นะครับผมแนะนำนะครับให้ใส่โจมตีถ้าเล่นเป็นสาย heal นะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นสายป้องกันนะครับให้ใส่นะครับ ค่า HP นะครับทั้งหมดเลยเพื่อทำให้โล่ของเจ้าหน้ากากหวานนะครับมีความทนทานมากยิ่งขึ้นให้กับตัวเองและทั้งทีมอีกด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับสำหรับในส่วนทักษะนะครับผมก็ให้เป็นเกี่ยวกับโล่ป้องกันนะครับเพราะว่าหลังจากตัวละครนะครับได้ติดโล่ป้องกันนะครับจะทำให้ ถึกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มค่า HP ให้กับตัวเองอีกด้วย ตัวนี้นะครับเป็นอะไรที่เหมาะสมนะครับกับเจ้าหน้ากากหวานเป็นอย่างมากเลยนะครับผม และในส่วนการ์ด buff นะครับผมแนะนำนะครับให้ใช้การ์ด buff ฮีโร่นะครับนี้ที่มีโบนัสนะครับ speed นะครับเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าตรงไหนจะมีโบนัส speed นะครับนี่เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ตรงที่ question นี้นะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับสำหรับ 3 status นะครับสำหรับการ์ด buff ทีมรบนะครับ ก็จะมีการดัดแปลงค่าพลังโจมตีค่า HP นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็จะมีเห็นไหมครับ ค่าโบนัสนะครับ ก็จะอยู่ในการ์ด buff ฮีโร่นั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติเราได้การ์ด buff ฮีโร่มาเราควรที่จะให้ตีบวกนะครับการ์ด buff โบนัส speed นะครับทั้งหมด 3 แถวด้วยกันนะครับ ซึ่งในเจ้าจักรพรรดิเด็กนะครับ ผมก็สามารถเพิ่มได้ 2 status นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้หน้ากากหวานนะครับ ผมก็จะเอาอันนี้ให้กับเจ้าหน้ากากหวาน แล้วก็สามารถ boost ความเร็วให้ตัว damage ผมสามารถสร้าง damage ได้ค่อนข้างรุนแรง และนอกจากนี้นะครับก็ยัง heal ให้กับทีม และเพิ่มกับดูดซับ damage ให้กับทีมได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับหน้ากากหวานตัวนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้EieikoGamnigคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ